ในยามค่ำคืนที่ไม่มีแสงไฟ ความมืดนั้นกลับแฝงไปด้วยสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิด ลองจินตนาการถึงบ้านหลังเก่าท่ามกลางป่า ที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ความจริงแล้วมันมีบางอย่างที่คอยหลอกหลอนทุกคนที่กล้าเข้าไปใกล้ คืนนี้เราจะพาคุณเข้าไปในบ้านหลังนั้น ที่ซึ่งความกลัวจะกลายเป็นความจริง ในเมืองเล็กๆ มีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าไม้ ท่ามกลางความเงียบสงบ ทุกคนในเมืองรู้ดีว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยมีใครอยู่มาเป็นเวลานานแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนกลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะเข้าไป พวกเขาเดินลึกเข้าไปในบ้าน แสงไฟฉายส่องไปที่ผนังที่มีรอยแตกร้าว พวกเขาพบกับห้องหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่เคยถูกเปิดออก เมื่อพวกเขาหมุนลูกบิด ความหนาวเย็นที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนก็ทะลักออกมา ทันใดนั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นจากมุมมืดของห้อง เสียงที่เหมือนจะมาจากใครบางคนที่นั่งอยู่ในความมืด พวกเขาหันไปหากัน แต่ไม่มีใครเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหว เสียงหัวเราะยิ่งดังขึ้น จนพวกเขารู้สึกเหมือนถูกติดตามจากสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ จู่ๆ ประตูห้องก็ปิดลง และพวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้ ในที่สุด พวกเขาก็ได้เห็น มือที่ยื่นออกมาจากมุมมืด มือที่ขาวซีดและยื่นออกเหมือนต้องการจะจับ พวกเขาพยายามหนี แต่มือที่จับพวกเขาไว้ กลับยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกถึงความหนาวที่แผ่ไปทั่วร่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบ พวกเขากลับไม่เคยเห็นแสงสว่างอีกเลย บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสงบ อาจจะเป็นเพียงแค่ความเงียบก่อนที่ความกลัวจะเริ่มต้น เมื่อความเงียบกลับกลายเป็นคำถาม และคำตอบนั้นคุณอาจไม่อยากได้ยิน แต่บางครั้งความกลัวที่เราไม่เห็นอาจจะอยู่แค่เอื้อม บ้านหลังนั้นยังคงรอคอยผู้ที่กล้าก้าวเข้าไป แต่พวกเขาจะออกมาได้ไหม หรือจะตกเป็นเหยื่อของความลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ หากคุณคิดว่าคุณกลัว ก็อย่าลืมกดติดตาม เพราะเรื่องราวหลอนๆ ยังมีอีกมากรอคุณอยู่ที่ Dark Realm